ครับผลการใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง หยอดโคนนะครับเป็นไปได้ครับ ที่เห็นอยู่มะม่วงแรดนะครับก็มี ความดก ขึ้นมา มากกว่าทุกปีนะครับหลังจาก หยอดไปเมื่อประมาณ เดือนหนึ่ง แต่เท่าที่ดูก็คือลำต้นเริ่มมีขยายเปลือกนะครับ โต แล้วก็ลูกใหญ่เร็วนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว เราจะหยอดหยอดโคนทุกยี่สิบเอ็ดวันแล้วกันนะครับวิธีการหยอดโคนครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง เรานำ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ใส่ลงไปในน้ำไอ ใส่ใส่ลงไปในขวดน้ำ
ครับ
โดยไม่ต้องผสมอะไรเลย
ครับ
แล้วก็เจาะรู นะครับหนึ่งรูนะครับแล้วก็บีบบีบที่โคนใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับบีบบีบที่โคน โอเค ประมาณหนึ่งซีซีนะครับ ขวดหนึ่งก็ได้ประมาณ ห้าร้อยต้นนะครับ ทุกยี่สิบเอ็ดวันน่าจะพอดีเพราะว่าทุกหนึ่งเดือนดูๆเขาจะ ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ ลองมาดู ฝรั่งนะครับ ฝรั่งต้นนี้นะครับ อาร์ ทู อี ทู นะครับก็ ออกผลแล้วนะครับเดี๋ยวเรา หยอดโคนไปสักหนึ่งซีซี นะครับ โอเค เดี๋ยวเราตาม ตรวจดูอีกทีหนึ่ง นะครับ ต้นมะลินะครับ เราได้หยอด ก่อนหยอดนั้นใบเหลือง แล้วก็พุ่มมีขนาดเล็กแค่นี้เอง หลังจากหยอด กิ่งแตกออกมาหนึ่งคืบนะครับ ประมาณเดือนหนึ่ง โอเค เราจะหยอดทุกยี่สิบเอ็ดวัน ครับ ประเด็นนี้คือ การหยอด อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ที่พืช ที่ปลูกนะครับเป็นไม้ผลแล้วก็ ไม้ไม้ดอกไม้ประดับ หยอดตรงนี้ด้วยครับ อ่า หนึ่งซีซี โอเค ครับ ก็มี มีการ หยอดที่ต้นฝรั่งเพื่อการค้านะครับ เดี๋ยวเราจะไปหยอดต้นฝรั่งเพื่อการค้านะครับหยอดเป็นตัวอย่างนะครับ หยอดเป็นตัวอย่างว่า หยอดแบบไหน การใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ใช้ง่ายนะครับ บีบลงไปเลยนะครับ หนึ่งประมาณหนึ่งซีซีนะครับหนึ่งปื๊ดเนาะเออประมาณนี้โอเค หยอดสัก ให้ดูสักนิดหนึ่ง สองสามต้นก็พอแล้วครับ โตเร็วมาก เราจะให้ น้องๆหยอดอีกทีหนึ่งนะครับ เราจะกำหนดทุกยี่สิบเอ็ดวันโอเค มาดูต้นพืชอื่น นะครับ การหยอดโคนนี้เหมาะสำหรับ ไม้ผล ไม้ ดอกไม้ประดับ พืชยืนต้นเหมาะมาก แต่ไม่เหมาะสำหรับพืชไร่ต้องฉีดเอา พืชไร่นานะครับโอเคหยอดเลยครับ นี่นะครับ ขนุนหยอดยัง
ยังครับ
เอ่อด้าน ส่องขนุนด้วยครับ เอ่อ ส่องขนุน นะครับ เอ่อ เราจะได้เห็นจะได้เป็น หลักฐาน วันนี้วันที่สิบสี่เนาะ สิบสี่ หยอดไปแล้วเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวบวกไปอีกยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นห้า ครับ อีกเดือนวันที่ห้ามาหยอดอีกครั้งหนึ่งนะ โอเค นะครับ พืชอื่นๆนะครับ จะเป็นมะเขือ ยาวก็ดีนะครับ ต้นลำไยก็ดีนะครับเราก็หยอด ดกมาก หยอดเพื่อให้โตเร็วต้านทานแมลง โอเค นะครับ ต้นมะยงชิดนะครับ เราก็หยอดหยอดที่โคนนะครับ หยอดที่โคน ศึกษาการเจริญเติบโตนะครับ หยอดเพื่ออะไรครับท่านผู้ชม เคยได้ยิน การ ห่มร้อนห่มหนาวไหมครับ นั่นแหละครับ ไม่ใช่ เป็นการเคลือบ พืชนะครับ แต่ทำให้พืชสร้างสาร ออกมานะครับต้านทานความร้อน ความหนาวนะครับเขาจะได้แล้วออกดอกฮอร์โมน เซลล์เจริญกับเซลล์ สืบพันธุ์นะครับ จะได้ออก แสดงออก balance หรือว่าสมดุลกันนะครับ พืชให้ดอกก็ออกดอกอย่างเช่นมะลิ ก็ให้ผลผลิตที่ดีนะครับ เฟื่องฟ้านะครับ มะขามเทศด่างนะครับ เราก็หยอด หยอดที่โคนเลยครับ อ่า หรือแม้แต่ ต้น มะยงชิด ที่ปลูกใหม่นะครับ นี่นะครับ ปลูกใหม่เริ่มแตกแล้วนะครับวันนั้นรากขาด นะครับไม่น่ารอดแต่ก็แตกใบออกมาเต็ม สำหรับต้นต้นรัก นะครับ เราก็ หยอดเพื่อแสดงถึง ความสามารถ ของ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ว่าหยอด ไม้ดอก แล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ดอกเต็มต้นเลย ได้ผลดีมากนะครับ หยอดเอ่อ ไม้ประดับด้วย เราจะได้รู้ ว่าอัตราการเจริญเติบโต มากน้อยเพียงใด หยอดต้นด้วยเราจะได้รู้ว่า พืชแสดงออกมา แบบไหนนะครับ ไม้ดอกก็ให้ดอก ไม้ผล ก็ให้ผล ไม้ใบก็ให้ใบ นะครับ ระยะเจริญเติบโตแรก พืชที่ เขาเรียกว่าอายุยังไม่ ยังไม่มากนักนะครับเขาก็จะแสดงออกมานะครับ เจริญเติบโตทางใบ ส่วนพืชที่ให้ผลเขาก็จะแสดงออกมาเจริญเติบโต และให้ผลผลิตนะครับ เราหยอดไปนะครับ ก็ ไปหยอด หยอดต้นกล้วยไข่ที่ ที่มีเครือแล้วนะครับ เครือแรกนะครับ สังเกตเห็นไหมครับท่านผู้ชมต้นกล้วยไข่ตรงไปเลยครับ นั่นแหละครับ เริ่มให้เริ่มให้เครือละ เราก็หยอดเลย หยอดเพื่อ ศึกษาว่าเครือจะใหญ่ เพิ่มขึ้นมากน้อยเพียงใดนะครับ โอเค ได้แล้วครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับ การหยอด อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับ คือการ ทำให้พืช ทนร้อน ทนหนาว รากลึก การเจริญเติบโต ดีมากนะครับ ทำให้พืชสร้างสารออกมาใบจะสวยนะครับ แล้วก็มีภูมิต้านทานนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมีการ ขึ้นป้ายนะครับ ศูนย์เรียนรู้นะครับเพราะว่า พืช ได้ ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับฝรั่งก็เริ่มให้ผลผลิตแล้วนะครับ พืชจัดสวนนะครับ ต้นต้นนี้ก็หยอดหยอดให้เขาสักหน่อย ไม่ค่อยจะ ติดเท่าไหร่ปลูกมา ปีหนึ่งละ ไม่ไม่ติดเออ เขารากรากเขาไม่ค่อยเดิน เออ นี่นะครับพืชพืชที่ท่านเห็นอยู่เนี้ยทั้งหมดเลยใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ดูแล ไม่ได้ใช้ สารเคมีใดๆนะครับ สนามหญ้าก็มีการพ่น อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง สำหรับพืชตระกูลหญ้าก็ได้ผลละ ทีนี้เราได้ผลในการฉีดแล้ว เรามาศึกษาการหยอดนะครับ การหยอดก็อย่างที่เห็นนะครับ หยอดไปก็ ดอกออกเต็มไปหมดลูกออกเต็มไปหมดเลยนะครับ รออยู่อย่างเดียวก็คือ หาเขาเรียกว่า วันที่แน่นอนในการหยอด เมื่อกี้เราไม่ได้หยอด ต้นตะไคร้เลยเนาะ หยอดต้นตะไคร้สักต้นหนึ่ง เป็นการลองดู เนี่ย หยอดต้นนี้ก็ได้ ได้ได้เปรียบกับตะไคร้ต้นอื่น เออหยอดเลยครับ โอเค ครับ วันนี้ก็จะมา อาบอกว่า อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง หยอดโคนแล้ว ช่วยให้พืชทนร้อนทนหนาว ทำให้ใบ แข็งแรงมีมัน ป้องกันโรคและแมลงนะครับติดต่อเข้ามานะครับ ศูนย์ แปด หก สาม สอง แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ นะครับเดี๋ยวมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะขึ้นป้ายนะครับ ศูนย์เรียนรู้นะครับเพื่อประโยชน์ในการเรียนรู้เกษตรนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหม อ้าว คุยสักนิดนึงอันนี้นักบินโดรน
ครับ
โดรน
ติดต่อ ได้ที่ ศูนย์แปดหก สามสองแปด ศูนย์เก้าหนึ่งสี่ ครับ แล้วก็ช่อง YouTube Dr. Gon Sukkasem ครับ
โด
ติดตามรับชมได้ครับ
โดรนก็เอ่อก็ไม่ใช่ง่ายเหมือนกันนะ ก็มีปัญหาต้องซ่อมต้องอะไรต้องดูแล
ครับ
maintenance ดีๆ อ่า พรุ่งนี้ก็จะไปพิจิตรเนาะ
ครับ
อ่าไปไป ไป ก็เรียกว่าไป ให้ช่างเขาอัพ อัปเดต เฟิร์มแวร์เนาะ
ครับ
มีมีปัญหา นะครับโดรนนี่ก็เราก็บินอยู่แถวน้ำอ่างเขต
เขต
อำเภอตอนเนี้ย
ครับ
จังหวัดอุตรดิตถ์ก็มีการบินให้ ชาวไร่ชาวนานะครับ
ครับ
มีนาข้าวมีมันสำปะหลังมีข้าวโพดแล้วก็มีไม้ผล ส่วนสวนตัวเองก็มี ยางพาราแล้วก็มะม่วง ทุเรียนนะครับแล้วก็กล้วยไข่ แล้วก็มีพืชอีกหลายชนิดนะครับที่ปลูกทดลองไว้ในศูนย์ทดลองนะครับก็ใช้โดรนบิน เนาะทุก
ครับ
ทุกสี่วันทุกเดือนไปแล้วแต่ตามตาราง
ครับ
แต่ หลังจากโดรน บางครั้งสวนบางสวนเขาไม่มีความพร้อม หรือว่ามันลำบากในการใช้ บนภูเขาอะไรเงี้ยเราก็เลยมาทดลองการหยอดให้เห็น เป็นช่องทางการใช้อีกทางหนึ่ง ส่วนการพ่นสะพายหลังก็พ่นไปนะครับ สำหรับ ผู้ที่มีปลูกอ้อยปลูกอะไรเป็นร้อยๆไร่ก็เหมาะที่สุดก็โดรนนะครับไม่ไม่ ไม่เสียเวลาค่าแรงก็แพงเนาะ
ครับ นี่
ถ้าใช้โดรนก็แป๊บเดียว
ครับ
เออก็มี อ่าฟรีเนาะช่วงนี้
บริการพ่นฟรีครับ
เออ ติดต่อเข้ามานะครับช่วง โปรโมชั่นแบบนี้ไม่ใช่หาง่ายๆนะครับ ก็มีการเปิดโปรโมชั่นขึ้นมานะครับ โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่ เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี